ก็เรียนท่านกรรมการส่งเสริมการลงทุนนะครับ วันนี้ก็ทางครั้งที่หนึ่งก็มีหลายเรื่องที่ สอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาลในการที่จะส่งเสริมในการที่จะปรับรูปแบบของ เศรษฐกิจของเรานะครับโดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการลงทุนทั้งจากนักลงทุนไทยและนักลงทุนต่างชาตินะครับในช่วงเวลาที่เป็นสิ่งสำคัญ รัฐบาลมุ่งหวัง ก็คือการทำอย่างไรให้ประเทศของเรานั้น มี จี ดี พี สูงขึ้นนะครับอย่างรวดเร็วกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ขอขอบคุณท่านผู้ไหวที่มีการปรับปรุงแก้ไขกฎระเบียบต่างๆมามากพอสมควร แต่ก็ตามนั้นเราต้องติดตาม ความก้าวหน้าของประเทศเพื่อนบ้าน ของประเทศอื่นด้วยนะครับทั้งนี้เพื่อให้เกิดการสอดคล้องต้องกัน ว่าเราจะแข่งขันกันได้อย่างไร และเพื่อเป็นการเพิ่มขีดความสามารถของประเทศของเรานะครับแข่งขันนี้ให้ได้นะครับทั้งนี้ก็เพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประโยชน์ของเราโดยรวมต่อไปนะครับผมขอเปิดประชุมนะครับ
มีเรื่องนโยบายเพื่อพิจารณาทั้งหมดสี่เรื่องนะคะแล้วก็มีวาระให้ทราบสองเรื่องสำหรับเรื่องนโยบายจะขออนุญาต ว่ามีผู้แทนจากกรมการขนส่งทางบกมา standby นะคะ ส่งทางบกขออนุมัติในหลักการส่งเสริมการลงทุนแก่เอกชนผู้ร่วมลงทุนโครงการศูนย์การขนส่งชายแดนจังหวัดนครพนมว่าโครงการนี้นะคะ ก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมได้เห็นชอบผลการศึกษาของโครงการศูนย์เมื่อเดือนมิถุนายนปี หกสิบ นะคะแล้วต่อมาคณะกรรมการ พี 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 ก็ได้
บรรยากาศร่มเย็นนะ สวยงาม นะ ทำเนียบของเราก็สวยงามสง่างามเนาะห้องประชุมอะไรต่างๆอาคารต่างๆในที่นี่นะ สวยงามนี่คือวัฒนธรรมประวัติศาสตร์ ของเรานะ ผมพยายามจะปรับปรุงทุกอย่างให้มันดีขึ้นอยู่ในสภาพที่ใกล้เคียงของเดิมให้มากที่สุดนะครับและเกิดประโยชน์สูงสุดอันนี้ก็อยากให้พวกเราพวกเราทุกคนได้ภูมิใจในสิ่งที่เรามีอัตลักษณ์ของเราไว้ด้วยนะ เอ่อวันนี้เป็นการประชุมของ บี โอ ไอ นะครับก็เป็นเรื่องใหม่ๆที่เอาเข้ามาเพื่อจะ มีผลในเรื่องของการปรับโครงสร้างเศรษฐกิจใหม่ของเราซึ่งวันนี้เราต้องพิจารณาในเรื่องของดิจิทัลเข้าไปด้วยเพราะนั้นก็จำเป็นต้องมีกฎหมายมีกฎกติกา ในเรื่องการลงทุนในเรื่องสิทธิประโยชน์เพราะขณะนี้เรากำลังแข่งขันกันนะครับระหว่างประเทศ ในอาเซียนด้วยกันนะครับเราก็ไม่ต้องการจะแข่งขันกับใครเพียงแต่ว่าทำอย่างไรประเทศประเทศของเราจะได้ประโยชน์นะจากการดำเนินการด้านดิจิทัลมาซึ่งมีรายละเอียดปลีกย่อยมากมายวันนี้ก็มาพูดคุยกันนะครับมีหลายส่วนด้วยกันที่เป็นกรรมการอยู่แล้วไม่ว่า ที ดี อาร์ ไอ หรือภาคเอกชนต่างๆอุตสาหกรรมหอการค้าก็มาประชุมร่วมกันหมดนะครับร่วมส่วนราชการเพราะฉะนั้นการทำงานวันนี้ต้องทำงานแบบนี้นะมีอนุกรรมการทำขึ้นมาเข้าสู่คณะกรรมการนโยบายซึ่งนายกเป็นประธานเกือบทุกคณะนะ นะทุกอย่างต้องต้องเคลียร์กันมาให้จบสิ้นข้างล่างมาก่อนนะครับแล้วปัญหาใดที่นายกต้องตัดสินใจก็จะตัดสินใจร่วมกับคณะกรรมการนี่คือทำงานแบบนี้มาโดยตลอดนะครับ เรื่องที่ถามมาเรื่อง รัฐธรรมนูญ ก็ทุกคนก็ถ้าย้อนกลับไปนะก็จะเห็นได้ว่ารัฐบาลสนับสนุนในการแก้ไขรัฐธรรมนูญอยู่แล้วนะเป็นนโยบายอยู่แล้ว คราวนี้มันหน้าที่ของรัฐบาลคือการเสนอเข้าไปที่ที่สภาใช่ไหมที่รัฐสภาใช่ไหมจากนั้นก็เป็นขั้นตอนของรัฐสภาของสภาที่เกี่ยวข้องนะเพราะฉะนั้น จะมาบอกว่ารัฐบาลไปเกี่ยวข้องตรงนี้ไม่จริงใจนะผมว่าไม่ใช่นะเพราะฉะนั้นอย่าไปพันกันแบบนี้รัฐบาลจริงใจในการแก้รัฐธรรมนูญแต่จะแก้อย่างไรเขาไปว่ากันมานะ ในส่วนของของรัฐสภานะ จุดยืนของรัฐบาลก็มีการแก้ไขอยู่แล้วจะแก้ไงก็ไม่ว่ามามันถูกต้องไม่ถูกต้องแก้ได้แก้ไม่ได้ นะทุกคนก็มีสติปัญญา ทุกคนก็มีความเห็นเป็นส่วนตัวของตัวเองไม่ว่าจะเป็นสสสวก็ตาม นะเพราะฉะนั้นต้องหาข้อยุติกันให้ได้นะครับถ้าไม่ได้มันก็ต้องผ่านกระบวนการศาลก็ว่ากันไปผมไม่มีสิทธิ์ที่ไปสั่งการอะไรตรงนี้นะผมนำเสนอเข้าไปแล้ว เรื่องที่สองเรื่องการชะลอขึ้นค่าโดยสารรถไฟฟ้าสีเขียว อันนี้รัฐบาลก็มองประโยชน์ใดมากที่สุดล่ะมากที่สุดก็คือผลประโยชน์รัฐ สองผลประโยชน์ประชาชน นะนี่เป็นหลักในการดำเนินการในทุกเรื่องที่เป็นกิจกรรมที่เกี่ยวข้องในการลงทุนทั้งหมด แต่ภาระมันไม่ใช่ภาระของกรุงเทพมหานครต้องถามว่ากรุงเทพมหานครรับภาระที่ไหวไหม นะเมื่อรับไม่ไหวรัฐบาลรับไหวไหม มันก็ไม่ไหวทั้งคู่หรอกมั้งนะเพราะว่ามัน มันยืดเยื้อมายาวนานแล้วล่ะสายเนี้ยนะ เพราะฉะนั้นก็ต้องไปหาวิธีการที่จะแก้ไขปัญหาเหล่านี้ให้ได้นะครับผมก็ตอบได้แต่เพียงเท่านี้นะวันนี้ก็อย่างน้อยก็ประชาชนก็ก็ ยังไม่รับผลกระทบตรงนี้นะจริงๆแล้วตลอดเส้นทางเนี่ย ถ้าพูดถึงจำนวนวงเงินรวมอาจจะดูสูงนะแต่ต้องไปดูที่ว่าที่เขาประเมินมาแล้วว่าคนส่วนใหญ่จะขึ้นขึ้นสายเนี่ยมันขึ้นระยะทางเท่าไหร่ มากน้อยใช่ไหม ทั้งที่การเพิ่มสถานีไปเป็นควรจะสถานีละเท่าไหร่ก็เราไปหารือกันอยู่มั้งนะ ก็ให้เข้าใจว่าหนี้สินภาระของ กรุงเทพมหานครมันพันกับภาระของรัฐบาลนะนะ ถ้าถ้าเราไม่หาวิธีการแก้ปัญหาในทางที่มันพูดคุยกันบ้างพูดคุยกันได้ตกลงกันได้แล้วไม่แล้วเป็นไปตามกฎหมาย นะกฎระเบียบมันก็จบอ่ะใช่ไหมไม่งั้นปัญหาทุกปัญหามันคาราคาซังกันอยู่เงี้ยมันก็ไปไม่ได้ทั้งหมดอ่ะนะทุกสายอ่ะนะ ทุกสายแต่ผมถือว่า ผลประโยชน์ประชาชนต้องมาก่อนเสมอความต้องการของประชาชนเป็นหลักนะจากนั้นเป็นเรื่องของการลงทุนเป็นเรื่องของ ผลประโยชน์รัฐจะได้อะไรต่างกลับมาแต่ทุกเส้นทุกสายเนี่ยเมื่อหมดอายุสัมปทานแล้วมันเป็นของรัฐหมดนะมั้งใช่ไหม นั่นหลักการนะ ในการลงทุนต่างๆนะครับ เรื่อง พลเอกมินอองไลน์ส่งจดหมายส่วนตัวถึงผู้นำอาเซียนก็ส่งในนามผมในนามของรัฐมนตรีกลาโหมนะ ก็เพียงแต่ว่าสรุปง่ายๆคือขอให้ไทยสนับสนุนการเป็นประชาธิปไตยของเมียนมาซึ่งผมสนับสนุนอยู่แล้ว นะแต่เรื่องของการบริหารการจัดการภายในก็เป็นเรื่องของท่าน นะนี่เป็นไปตามหลักการของอาเซียนด้วย นะของแท็กด้วยนะมันมีกติกามากมายตรงนี้นะผมก็ อย่างน้อยเราก็สนับสนุนกระบวนการประชาธิปไตยในพม่านะ แต่สิ่งสำคัญวันนี้ก็คือเราจะต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันไว้ให้ได้มากที่สุดเพราะมีผลต่อประชาชนโดยรวมต่อเศรษฐกิจต่อการค้าขายชายแดนทั้งหมดอันนี้เป็นสิ่งที่มัน มันสำคัญยิ่งในขณะนี้นะครับโอเคนะขอบคุณจ้ะ